บ้านม่วงหอม เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เป็นแหล่งผลิตมะม่วงสู่ต่างแดน บ้านม่วงหอมมีประวัติการปลูกมะม่วงยาวนานหลายสิบปี จนเกษตรกรรวมตัวกันเป็นกลุ่มแปลงใหญ่ผู้ผลิตมะม่วงส่งออก เพื่อสร้างมาตรฐานเดียวกัน และก้าวไปสู่ตลาดโลก
เดิมทีนะครับหมู่บ้านของเราเนี่ยปลูกแค่ ได้กิน แล้วก็แจกเพื่อนบ้านนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรมีการส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรการทำสวนมะม่วงมีรายได้ให้กับครอบครัวดูช่องทางการตลาดให้ทำให้การประกอบอาชีพเรื่องการทำสวนมะม่วงเนี่ยเริ่มขยายเป็นที่รู้จักของตลาดการส่งออกอะไรต่างๆให้ได้มาตรฐานที่ดีขึ้น
มะม่วงทุกผลได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ใช้ความรู้ทางวิชาการผสมกับการสังเกตเรียนรู้ของเกษตรกร เพื่อให้ได้รสชาติหวานธรรมชาติ และปลอดภัย
มะม่วงแปลงใหญ่ม่วงหอมมีการ จัดระบบการทำงานตามหลักของ จี เอ พี อะครับ การใช้สารเคมีถูกต้อง ปลอดภัยต่อผู้บริโภคตามที่กรมวิชาการเกษตรกำหนดไว้อะครับ น้ำก็เอามาจากแหล่งที่สะอาด เรื่องการเก็บเกี่ยวนี่ก็เราจะตรวจสอบคุณภาพว่าความสุกแก่ต้องให้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนมากจะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ ภายในประเทศ เพราะว่าภายในประเทศต้องการความหวานครับ ส่งให้ลูกค้าก็ประมาณ สี่ห้า วันก็จะสุก สุกโดยธรรมชาติอะครับ เพราะไม่ต้องได้บ่มอะครับ
เบื้องหลังความสำเร็จของมะม่วงบ้านม่วงหอม ยังมีอีกหนึ่งแรงสนับสนุนสำคัญ จากโครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทานและบริการมูลค่าสูง ของกรมส่งเสริมการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
สำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกมีการสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองบ้านม่วงหอมตำบลแก่งโสภาอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกโดยมีการสนับสนุนตั้งแต่กระบวนการส่งเสริมการวางแผนการผลิตมะม่วงเพื่อให้สามารถปรับตัวได้เท่าทันกับสภาพแวดล้อมมีการผลิตด้วยการใช้เทคโนโลยีการเกษตรแบบแม่นยำและการส่งเสริมการสร้างภาพลักษณ์ให้กับมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองของเราให้กับผู้บริโภคนอกจากนั้นการพัฒนาช่องทางการตลาดจำหน่ายของกลุ่มเกษตรกรให้สามารถเข้าถึงกับผู้บริโภคได้และนอกจากนั้นสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกยังมีการสนับสนุนการพัฒนาจุดรวบรวมผลผลิตของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงจุดคัดแยกผลผลิตได้เป็นอย่างดี จากการผลักดันของสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกได้มีการสนับสนุนให้กลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่บ้านม่วงหอมผู้ผลิตมะม่วง น้ำดอกไม้สีทอง ได้เข้าร่วมโครงการทางสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก จึงหวังว่าเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงน้ำดอกไม้ของเรา จะสามารถแข่งขันได้กับตลาดสากล และตลาดการส่งออก ด้วยการผลิตที่ได้รับรองมาตรฐานทั้ง จี เอ พี และอัตลักษณ์ จี ไอ ประจำจังหวัดพิษณุโลก
จากสวน สู่โรงคัด ทุกขั้นตอนต้องพิถีพิถัน เพื่อให้ได้เพียงผลที่สมบูรณ์ที่สุด พร้อมเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลไปสู่ผู้บริโภคต่างประเทศ กลุ่มแปลงใหญ่ของเรามีจุดรวบรวมให้ผู้ประกอบการสามารถเข้ามาคัดผลผลิตเพื่อส่งออกได้ สำหรับคนที่นี่ มะม่วงไม่ใช่แค่พืชเศรษฐกิจ แต่มันคือชีวิต ความผูกพัน และความภาคภูมิใจ ที่ได้บอกโลกว่า นี่คือมะม่วงจากบ้านของเรา
สวนมะม่วงเป็นอาชีพที่ทำให้ผมมีกิน มีใช้ ส่งผมเรียนจบ เป็นอาชีพที่ทำให้หลาย ๆ คนมีฝันและทำฝันได้สำเร็จ
การทำสวนมะม่วงทำให้มีรายได้ให้กับครอบครัวสร้างฐานะเป็นปึกแผ่นได้ส่งลูกหลานไปเรียนในระดับที่สูงๆขึ้นนับว่าเป็นอาชีพที่ดีมากๆเลยครับ
ขอฝากทุกท่านช่วยให้การสนับสนุนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง จังหวัดพิษณุโลกด้วยครับ
บ้านม่วงหอม หมู่บ้านเล็กๆ ที่ส่งความหวานหอมไปไกลถึงต่างแดน และยังคงรักษารากเหง้าวิถีเกษตรไว้อย่างมั่นคง